สวัสดีครับวันนี้เราเดินทางมาเยี่ยมคุณพรชัยนะครับ อยู่ที่บ้านโนนงามนะครับก็ถือว่าเป็นเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เราเรียนมาด้วยกันนะครับตั้งแต่สมัยมัธยมนะครับก็ เตรียมเกษียณยังไงอ่ะพูดง่ายๆว่าเพื่อนเราได้เตรียมเกษียณยังไงว่า หลังจากชีวิตที่เราทำงานครบ40 ปี แล้วมีทรัพย์สมบัติอะไรหรือมีมรดกอะไร ที่จะมาเลี้ยงชีวิตหลังจากที่เราเกษียณแล้วอ้าวสวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ วันนี้มาหาคุณพรชัยนะครับ มีอะไรให้ดูเตรียมเกษียณเรามีอะไรให้ดูหรือว่าเรามีทรัพย์สมบัติอะไร
เอาตอนนี้เนาะ
อ่ะตอนนี้
เอาตอนนี้เอาอยู่ตรงหน้าก่อน
อยู่ข้างหน้า
ตรงหน้าตอนนี้ หน้าแปลงนี่ มีเนื้อที่อยู่13ไร่
เป็นมรดกหรือว่าซื้อ
เป็นมรดก
โอ้ 13หลายหลายก็เฮาเว้ย
เป็นมรดก 13ไร่
เออ
ก็คือ ได้ว่างไว้ตอนนี้คือเฮ็ดเป็นคลองใส่ไก่รอบหน้าไว้
โอ้ก็ใส่ไกลหรอก
รอบ นะแล้วก็ คลองใส่ไก่ทุกถ้ารอบมานี่จะมาลงที่สา
13 ไร่โอ้โลกศีรษะ
จะ คลองนี่จะมาลงสาเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเพราะว่า วัตถุประสงค์เฮ็ดคลองคือ หนึ่งเนาะมันมีน้ำไม่พอน้ำมาปุ๊บนี่นะครับถ้ามันเต็มมันก็หน้าเฮาจังซี่หรือว่าหน้าสิเกี่ยวเขา
อืม อืม
คลองมันจะเป็นตัวดูดน้ำไว้
อ่า
ดูดน้ำลง แล้วก็เป็นสำหรับทางลงทางให้ปลาลงน้ำ
อืม
ที่นี่ถ้าแม่นนาเฮาเฮ็ดนานี่นา ว่านเขานี่
เออ
ถ้าน้ำมามันลงไปในคลองนี่มันก็เฮ็ดให้ดินเฮานี่ซุ่ม
เออซุ่มก่อน
เฮ็ดให้ดินเฮาซุ่มเพราะนั้นมันก็จะเป็นได้ทั้งโตเก็บน้ำแล้วก็โตกักน้ำอีกส่วนหนึ่งทั้งเก็บกักไว้แล้วก็ทั้งโตที่จะ
อืม
ดึงน้ำช่วงเก็บเกี่ยวลงตัวนี้แล้วก็ปลาอยู่น้ำ ตัวนี้ นอกจาก
ใน13ไร่นี่เฮ็ดอิหยังแหน่ตอนนี้ใน13 ไร่
บ่ทันได้เฮ็ดหยังวางไว้คือ
ตอนนี้นะว่างไว้อ๋อ
เฮ็ด ตอนนี้นี่คือมาเฮ็ดเป็นโพนเนาะ
เออเป็นโพดเออ
เฮ็ดเป็นโพนไว้แล้วก็มาเฮ็ดเป็นคอกงัว
อ๋อนี่
คอกงัว
อ่ะ คอกวัวนะครับตัวนี้เป็นคอกวัวนะครับ
คอกงัว
คอกงัวคอกงัวของคุณพรชัยตอนนี้ผมเขาว่ามีเทคนิคในการ
บี
เรียกวัวนะครับให้วัวมา มันจะมาไหม
บ
เออี ความคุย <laughs> จะได้ไหมอ้าวดูครับดูครับ อ่า
บี
อ่า โอ้โอ
บ้
นี่ครับ
ี
วิธีเรียกวัวครับมาจริงๆครับ <laughs> มาจริงครับอ้าวมหัศจรรย์ครับ <laughs> โอ้มหัศจรรย์จริงๆมาแล้วครับมาแล้ว
เพียงแต่สอบเขามาล่ะ บี
เออเอิ้นได้อีหลีเว้ย
แรงเลย
โอ้โห เบยเอ้า มหัศจรรย์ครับ คนเรียกวัวครับ นะครับมาแล้วของจริงครับของจริง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เท่าไหร่วะ <laughs> มาแล้วครับอ้าวเห็นแล้วเห็นแล้วมองแล้วครับ เตรียมอะไรเนาะนี่กะละมังครับกะละมังอ้าวเห็นกะละมัง โอ้ โอ้ไม่ธรรมดาเว้ย เขาว่าพระสัง เรียกปลาได้แต่พรชัยเรียกวัวได้ครับ <laughs> ไม่ธรรมดาเว้ย มาแล้วมาแล้ววัวพรชัย ไม่จำเป็นต้องไปไล่ครับ แค่เรียกมันก็มา ออกมาเด้อนางหน่อยไอ้งัวส้นเจ้าได้ <laughs> อ้าวโอ้ต้องมีกะละมังครับ อ้าวนี่ เทคนิคก็คือกะละมังมีอะไรเนาะวัวถึงมา มีกะละมังนะครับ กะละมังเรียกวัว พระสัง เรียกปลาได้แต่พรชัยเรียกวัวได้ครับ <laughs> โอ้
สร้างคือมันดูดด่าคน
มาแล้วครับเดินมาแล้วครับ มาครับมาครับอย่าไล่ผมนะครับ โอ้เป็นอาหารครับอาหารวัว ยังไม่รู้นะครับไม่เคยเลี้ยงวัว อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
ตัวนี้เป็นห้ำ
เป็นห้ำมาสั่นโอ้ เอาละแย่งกันแล้วครับแย่งกันแล้วครับ โอ้ แย่งกันแล้วครับแย่งกันแล้วครับ เป็นรำนะครับเป็นรำ ห้ำจากลูกสีธรรมดาเฮานี่บ่
แม่น
โอ้ หัว งัวเพิ่นมักแนวนี่เนาะ
แต่ว่า ปกติตรงนี้หัวอาหารจะนำหัวอาหารหมด ตัวนี้ลูกงัวเจ้าของลูกตัวนี้แม่น นี่แม่นนี่แม่น
จำงัวอยู่ข้างใดอยู่ตัว
ได้ ตัวนี้แม่นอยู่ตัวนั้นคือสิ
<laughs>
เป็นแม่สาวคือสิติดอยู่เบิ่งทรง ตัวนี้ลูกแม่หลุน ลูกแม่หัวหลุนซื้อตัวนั้น มันท้อง มันเหลืออีกเดือนนึงมันสิคลอดซื้อ65,000
เอ้า จักกูโต10เท่าไหร่ก็ 10 11ตัว
11
เป็นมูลค่าเท่าไหร่ถ้าคิดว่าตอนนี้สมมุติขายยกคอก
ยกคอกตอนนี้ประเมินบ่ถือว่าสิเท่าใดเพราะว่ามันงัวมันมีราคา
เออ เออโดยเอ้าว่าโดยประมาณเบิ่ง
คือถ้าแม่นต้นทุนแต่ก่อนเฮาซื้อมามีแต่แม่ละ40,000ขึ้น
โอ้แม่ละ40,000
40,000 40,000 40,000 ตัวนี้มันสิได้ประมาณแม่ละ20,000
อืม
สมมุติลูกแต่มันปกติคือแต่ก่อนคือช่วงมันแพงแต่ก่อนมันนี่สิตัวนี้มันก็ตก2กว่า
อืม
20,000เกือบ30,000แต่ตอนนี้มันก็หมื่นต้นๆ
นั่นตัว โอ้ลงแห้งเติบอยู่เนาะ
โอ้ลงเครื่องต่อเครื่อง บ่ได้เลยออกบ่ได้เลยล่ะ
อืม
นี่กำลังดื้อของ พอ เป็นพอ บามัน
อืม
ต้องสูงต่อไปอีก ว่า ในตอนนี้ มันก็ เป็นงวดที่ งามอยู่ ตัวนี้เลยเป็นตัวแม่ไว้
อืม
ตัวแม่ ตัวแม่ตัวแม่ มีลูกอยู่3แม่ มีน้ำไว้ตลอดเป็น โซลาร์เซลล์
โอ้เอาเดี๋ยวไปพาไปเบิ่งจักหน่อยไป
เดี๋ยวพาไปเบิ่งตรงโซลาร์เซลล์
ตรงนี้คือที่ที่เฮาเตรียมไว้หยังตัวนี้
แปลง เฮ็ดแปลงจานนี่แหละ
แปลงหญ้าแปลงหญ้าอ๋อ
แปลงหญ้า ตัวนี้คือแปลงหญ้า สำหรับเลี้ยงงัว เดี๋ยว
แล้วตอนนี้เอ้าเบิ่งแล้วบ่มีหญ้าเอาหญ้ามาใส่มาเลี้ยงงัว
ตอนนี้คือปล่อยธรรมชาติเลย
ปล่อยธรรมชาติ
ปล่อยกินธรรมชาติไป บ่ได้มีหญ้าบ่ได้มีหยังมาให้กินบ่มีอาหารเพิ่มให้
อืม
ตอนนี้มันปล่อยธรรมชาติธรรมชาติ บ่ได้
อ๋อนี่บ่ที่ว่าโซลาร์เซลล์
ตอนนี้โซลาร์เซลล์ของเพื่อนสมจิตที่มาเฮ็ดให้
อ๋อสมคิดหมู่เฮานี่
สมคิดมุ้ยภาค
สมคิดภาคอ๋อ เออเป็นระบบ
ตอนนี้คือ เฮาปิดไว้
อืม
ถ้าเฮาจะใส่เฮายกเบรกเกอร์
เป็นเบรกเกอร์
ยกเบรกเกอร์ขึ้น
บ่ได้เปิดตลอดเวลาอ๋อ
บ่ แต่ก่อน
อืม
เดี๋ยวมันน้ำมันก็จะขึ้นจะข้าวหนึ่ง มันต้องเบิ่งตัวนี้มันขึ้นต้อง บ่น้อยกว่า10
หมายถึงแดด
ถ้าต่ำกว่า10น้ำมันจะบ่ให้ขึ้น
อืม
มองคือหมอใส่3แผงน้ำก็เริ่มน้ำไหลแล้ว
อืม
เปิดได้ตลอด
บ่นี่เป็นบ่จักนิ้วนี่
ลงท่อคุ้ม6นิ้ว
ท่อคุ้มหมูนี่
6 นิ้วนี่เลย2ท่อน2ท่อนครึ่ง
อืม
แต่ลงโตคุ้มตัวนั้น ลงโตคุ้มตัวมันก็สิเป็น
ตัวเล็กลงไปอีกว่าซั่นเถาะ
แม่น มันจะลงไปอีกลงไป จนสุดจนจุพื้น
อืม
ของตัวนี้ ประมาณ เขาซื้อมาเท่าไหร่6ท่อนบ่ มาใส่ไป4ท่อนครึ่งนี่ม้วนมันเหลือ
โอ้มันเหลืออืม
นี่ตัวมันเหลือ แล้วก็ตัวซัมเมอร์มันสิลงเนี่ย ซัมเมอร์ของหมอลงให้มันเกือบเต็มตัวนี้ได้เลย
โอ้เกือบเต็มหาตัวนี้หานิ้ว
ท่อ4บ่ท่อ4 หรือท่อ5อ้าวบ่มั่นใจว่า
สี่ น่าจะสี่เว้ย
อาจจะเป็นท่อ4หลายกว่าท่อ4แต่คุ้มตัวนี้เป็น6
ท่อสี่ อืม
หมอเจาะได้ประมาณ20
สามแผงเนาะ
25หรือ28เมตรนี่แหละประมาณ อันนี้ใส่3แผง
สามแผง
3แผงคือ หมอแนะนำว่าบ่จะให้ใส่แผง มันติดกัน
อ๋อ
กันหยังกัน เวลาลมเวลาพายุมันจะมีช่อง
อืม อ๋อไม่ช่อง
มันจะมีช่องลมของมันออกมาแต่ถ้าเขาติด ด้วยกันหมดเนาะ
อืม
มันเหมือนกันจะเป็นปีกเครื่องบินเวลาถ้าเกิดพายุก็ยังมัดมันสิเปิดไปเลยจริงๆนะ
อืม
แต่ตัวนี้มันจะมีช่องให้มันออก
อืม
คือ
หลักวิธีคิดนะ
ที่รักหมอที่เฮ็ดให้แต่คนอื่น เขาสังเกตคนอื่นเขาเฮ็ดเขาสิติดกันหมด
อืม
สิบ่เขาอาจจะมีวิธีของเขาก็ได้แต่ว่าต้นนี้ ผมคิดแนะนำว่า บ่ให้ติดต่อกันเพื่อให้มันมีช่องลม มันผ่านได้
อ๋อ ตัวนี้เป็นน้ำที่สูบมาจากบ่อบาดาลนะครับไว้ให้วัว ให้งัวมากิน อืม เป็นน้ำยังเป็นน้ำสีทองอยู่เลย
มันบ่ทันมันจะเป็นแค่ข้างทอ
อ๋อ
เดี๋ยวมันก็ใส เป็น 100 โลเลย
โอ อืม
คือปีเด็ปีก่อนนั่นปีที่แล้วนั่นปีก่อนนั่นได้ ปลาตัวละโล2 โลเนี่ยได้แค่20กว่าตัวปีนึงได้เป็น100ตัว
ไอ้เนี่ยสาน้อยๆนี่นะ
นี่
เบย ตอนนี้เรากำลังเยี่ยมชมการเตรียมตัวของคุณพรชัยนะครับเพื่อนเรานะครับ ก็เป็นการขุดสระ นะครับ สระสี่เหลี่ยม มีคูกั้นแล้วก็
มีชาน
เราจะมีลึกลงไปอีกชั้นหนึ่ง
มีชาน
มีชั้นบ่
อันนี้คือเป็นชาน เป็นชานผักเห็นปลามันผักได้
อืม
เป็นคือกันเป็นจกไม้
ถูกไหม
ที่นี่
คลองไส้ไก่
มันเป็นข้องใส่ไก่
บ่เลิกเนาะบ่ได้เฮ็ดเลิก
บ่ได้จกเลิก
บ่ได้จกเลิก ของเฮานั้นบากอลังการเลยนะ
บ่อันนี้บ่ได้จกเลิกเขาบ่ได้จกเลิก
เออ โอ้
ข้องใส่ไก่เฮาคือ ถ้าแม่นหนาน้ำหนามันเต็มเนาะหนาเต็มมันก็โอเคปลามันก็อยู่ได้
อืมอืม ปลามันอยู่ใดเออใช่
ที่นี่พอหนา ส่วนหนาเขามันซุ่มน้ำมันสิลง
อืม
ปกติถ้าแม่นสมัยแต่ก่อนมันสิมีปลาขอนอยู่มุมๆต่างๆมีปลาขอนปลาหยังแต่ตัวนี้สิบ่มีปลาขอน
เออปลาขอนเออ
มีอยู่แต่พวกเป็นปลาซิวปลาหยังสิน้อยแต่ปลาพวกอื่นเขาจะมาของเขาก็จะมาลงคลอง
อืมอืม
ท่านี้เขาจะมาลงคลองของเขามีทางให้ลง
อืม อืมอืม
พยายามจะปรับที่ให้มันได้ เขาจะลงคลองของเขาลงคลองของเขาแล้ว พอตอนนั้นพอน้ำในคลองมันจะแห้งเขาก็จะลงมาสาเขาจะลงมาอยู่สาของเขา
อืมอืม เป็นการ ทางให้ปลาเออให้มันลงมาแบบมันมีหม่อง โอ้นี่สะ
ตัวนี้ก็หญ้าแฝก
อืม
คุ้ม สาบ่ให้ พัง
โอ้แต่ว่าบ่พังอีหลีเว้ยดีฟังดินแถวนี้มันเป็นดิน
แต่เป็นดินเหนียวกับพัง
ดินเหนียวท่ามๆดินท่ามเออ
ดินแต่กับพัง
พังอืม
ถ้าบ่มีตัวนี้กันไว้นี่พัง
อืม
ที่เฮาลงไว้ เอามาจากกอเดียวมาต้นเขาก็เสียบไว้เดี๋ยวเขาจะไปเสียบนี่คู่ข้องทั้งคู่เลย คู่ตัวนี้ให้มันหนาฝนก่อน เพราะว่านเขาเอาตัวนี้ไปลงตรงนี้เขาลงม้วน ลงตัวในลงไว้
แล้วปกติหน้าตัวได้ว่านเขาอยู่แม่นบ่
ว่าน
ว่าน
เป็นหน้าสุปี
เฮ็ดนาซุปี
ปีที่แล้วก็เด็ด120 หรือ130
โอ้กินบ่หมดดอกกิน20กระสอบบัดนี้ตอนโต
ประมาณ
เฮ็ดนาแล้วงัวเอาหญ้าเอาหยังจากไสปล่อยจังได
ถ้าถึงตอนนั้นก็จะเป็นต้องไปหาหญ้ามาหมัก
โอ้หญ้าบ่มัก
หญ้ามาหมัก หญ้าหมักก็คือลงแปลงตัวนี้เตรียมไว้ก็ มันจะมีหญ้าอีกพันหนึ่งเดี๋ยวนี้มัน28มื้อมันตัดได้
โอ้28มื้อ
หญ้าอีกพันหนึ่ง28มื้อตัดได้28มื้อตัดได้ คือแต่มันต้องน้ำตลอด แต่เฮาบ่กังวลเพราะว่าเฮามีโซลาร์เซลล์
อืม อืม
เขาจะปล่อยเป็นงานเป็นล็อกเป็นล็อกไว้ ล็อกไว้เปิดใช้เปิดใช้ไว้